โอ้ไหนแม่จ๋าดูหน่อย ไหนแม่จ๋าดูมือหน่อย โอ้สวยจังเลย อะไรลูกไหนแม่จ๋าดูหน่อยอะ ไหนแม่จ๋าดู อู้สวยจังเลย มีตัวอะไรบ้างลูก ไหนอู้นี่ไงเต็มแขนเลยนี่ นะ มีตัวอะไรบ้าง <laughs> สวยจัง สวยไหม ว้าว
ดู
อู้ไหนมาโชว์ชิ นั่นไง ใครบอกว่าสวยล่ะ ไง นี่ไง โอ้โห ไหนมีตัวอะไรบ้างไหนชี้ให้ เอ้า หล่นแล้ว เอ้า หล่นแล้ว เด็ด <laughs> สลัดกับหล่นที่ละลูกนะเอ้า ไปไหนหมดแล้วอ่ะ โอ้ย มันสิโดนแม่เนี่ย เบิ้ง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  ว้าวโอ้ย สลัดทิ้งหมดแล้ว ดูสิ นี่ มีตัวอะไรบ้างนี่ นี่ เดี๋ยวไปเปิดที่ละลูก
เฮ้ย
อุ้ย
น้ำ
กินน้ำเหรอลูก ปิดไว้ ปิดไว้ นี่กินอันนี้ นี่นี่นี่ โอ้จะเอามาเหล่นของใหญ่อะสิหายได้แบบนี้ อ่าน มันเทไม่ได้ลูกมานี่ เอามา นี่กินอันนี้ ว้ายอย่าเล่น อู้ เนาะเก็บไว้ เก็บไว้เหมือนเดิม เก็บไว้เหมือนเดิมลูก ปิดไว้ ปิดไว้เดี๋ยวมันไม่เย็น เดี๋ยวมันไม่เย็นปิดไว้ เก็บไว้ เก็บไว้วางไว้ตรงนี้ โอ้ ปิดไว้ ออกมากิน หิวน้ำเอาออกมา